ผมชื่อพุทธครับ เป็นลูกครึ่งเวียดนามอเมริกัน ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาเมืองไทยครับ จนกระทั่ง ผมไปเจอรูปถ่ายของคุณยาย ทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจ เดินทางมาเมืองมุกดาหาร เพื่อหาคำตอบที่ผมอยากจะรู้
ไงเพื่อน
อื้อหื
รอนานไหม
อ ฉันนั่งรอแกจนรากงอกแล้วเนี่ย
เอ้า ก็แกนะฉัน10 โมงอะแล้วใครจะมาก่อนเวลาล่ะ
ก็แกบอกฉันว่าวันนี้มีผู้ชาย import มาจากอเมริกา อย่างฉันก็ต้องมาเร็วอยู่แล้ว แต่ว่า ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาตามหาญาติที่หายไปตั้ง50 กว่าปีแล้วนะแก มันจะเจอได้ยังไงวะ
อืม ฉันก็ไม่รู้ว่ะ แต่ฉันคุยเฟซกับเขามา4-5 เดือนอะเขามีความอยากมาเมืองไทยมากเลยนะแก
แหม นี่ขนาดเจอแค่ในเฟซนะ แกยังช่วยเขาขนาดนี้ ถ้าแกนะได้เป็น boyfriend เนี่ย จะช่วยเขาขนาดไหนเนี่ย
นี่นี่นี่ฉันเอง อย่าแกล้งอะสิ
น้องพุชครับ ดีใจนะครับที่น้องพุชเป็นชาวต่างชาติ อยากจะกลับมาหาตามญาติพี่น้อง อยากจะกลับมาตามรากเหง้าของตัวเองที่จังหวัดมุกดาหารครับ
ครับผม <laughs> ถึงแม้ว่าผมจะเป็นลูกครึ่งนะครับ หรือว่าเป็นฝรั่งนะครับ แต่ว่าลึกๆในตัวผมก็เป็นลูกหลานมุกดาหารเหมือนกันครับ
คุณลุงกับคุณป้าพอจะช่วยพุทธเขาได้ไหมคะ
ก็ไม่รู้ว่าลุงจะช่วยได้สักแค่ไหนนะลูก แต่ทั้งหมดเนี่ยขอมอบให้คุณไฮายแล้วกันนะ พาลูกหลานเข้าไปชื่นชมเมืองมุกดาหารหน่อยนะครับ
ได้ครับ
ค่ะ น้องพุชครับอยากจะบอกว่ามุกดาหารของเราเนี่ยเป็นเมืองสงบร่มเย็นนะคะแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคอยปกปักรักษาชาวมุกดาหารมีแม่น้ำอันสวยงามนะคะที่จะเป็นหล่อเลี้ยงหัวใจของชาวมุกเช่นกัน แล้วก็มีวัฒนธรรมประเพณีอันสวยงามมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายที่น่าค้นหาหากน้องพุทธมีโอกาสได้ไปตามหาตามสิ่งเหล่านี้จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดให้น้องพุทธครับ
ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ของแก
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าแบบ ถนนคนเดินที่นี่จะเกิดจากแค่กลุ่มชาวบ้านกลุ่มเล็กๆครับ
ใช่แรกๆอ่ะชาวบ้านก็นำสินค้ามาขายนักท่องเที่ยว แต่ต่อมาภาครัฐให้การสนับสนุน ก็เลยกลายมาเป็นถนนคนเดินแบบเนี้ยแหละ
อืม ที่นี่ที่เดียวอ่ะมันก็เหมือนกับ ได้ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นทำเลทัศนียภาพ สถานที่ท่องเที่ยวแหล่งช้อปปิ้ง แล้วก็ที่สำคัญเลยอ่ะ ได้แบบรับบรรยากาศของริมแม่น้ำโขงแบบเนี้ยโรแมนติกมาก
ใช่ใช่ใช่
ว้าว Amazing จริงๆเลยนะฮะ มุกดาหารนี่เป็น เมืองที่พิเศษจริงๆผมมีเรื่องอยากจะถามครับพอดีว่ามีใครรู้จักสถานที่นี้ไหมฮะ
อ๋อ
อ๋อ บทคิดว่าสองคอน ที่เนี่ยอยู่ห่างจากเมืองไป40 กิโลเองนะ
ใช่แต่ถ้าไปที่นี่นะแนะนำให้ไปต่อที่แก่งกระเบาเพราะว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะที่นั่นสวยงามมากแล้วก็มีหมูหันอร่อยด้วย แต่ว่าก่อนจะไปนะแนะนำว่าควรจะตื่นเช้าๆแล้วไปใส่บาตรริมโขงนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นที่มุกดาหาร
ได้เลยครับ ว่าแต่ พรุ่งนี้เราจะไปกันยังไงอะ นี่ เอาจริงนี่คุณ นี่คุณจะเอาคันนี้ไปจริงๆเหรอ
ก็ใช่ดิ ถ้านายอยากสัมผัสธรรมชาติอ่ะ ก็ต้องแบบนี้ป่ะ ได้ป่ะ
ได้ สบายมากครับ เอาแล้ว ว่าแต่คุณนัทสึกับคุณไฮแกไม่ได้ไปด้วยครับ
ก็เดี๋ยวเขาตามไปไง เผื่อนายขับมอเตอร์ไซค์ไม่แข็งอ่ะ พวกเขาจะได้ตามไปเก็บนายทัน
เก็บเลยเหรอ โอเค
ได้ปะ
ได้ครับผม
อ่ะ
ขอบคุณเชียงด้วยครับ
เฮ้ย กุญแจดิ
คุณแจ
อะไรนะเฮ้ย โอ๊ย กลับบ้านเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นจะตายแน่ พุทธ เป็นไรฝันกลางวันเหรอ
ไม่ผมแค่คิดอะไรเพลินๆไปหน่อย ว่าแต่ ที่นี่ดูศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ
ใช่ ที่เนี่ย ช่างงดงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆ และแถมยังเป็น Unseen Thailand ด้วยนะ
มุกดาหาร คอยสิพาเจ้าไปมุกดาหาร ของแซ่บๆมีเต็มมุกดาหาร พาไปท่องเที่ยวมุกดาหาร
เขาเล่ากันว่าที่เนี่ยเคยมีชาวเวียดนามอพยพหนีภัยสงครามมาขึ้นฝั่งที่นี่ ไม่แน่นะ คุณยายของพุทธอ่ะ อาจจะเคยมาที่นี่ก็ได้ แล้วพบกับคุณตาสิงห์ จนได้รักกันก็เป็นไปได้นะ
มันก็ น่าจะเป็นไปได้นะครับ จะว่าไปแล้ว ธรรมชาติที่นี่ก็ดูสวยดีนะครับ
ใช่ค่ะ ธรรมชาติที่เนี่ย สวยงามมากๆ แล้วก็มีอีกหลายสถานที่นะคะ ที่ให้คุณหลงรัก ขนาดฉันอยู่ที่นี่มานานมากแล้วอะ ฉันยังหลงรักเลยค่ะ
จริงครับ แค่นี้ก็ หลงรักไม่ไหวแล้วครับ
มุกดาหาร คอยสิพาเจ้าไปมุกดาหาร ของแซ่บๆมีเต็มมุกดาหาร พาไปท่องเที่ยวมุกดาหาร มุกดาหาร อยากให้ทุกท่านมาเยือนอีสานบ้านเฮา มุกดาหารมีของดีจะเล่า มีผลไม้อาหารต้องมากมาย ที่ท่องเที่ยวทำให้คุณนั้นผ่อนคลาย มุกดาหารเมืองแห่งพญานาค ใครมากราบไหว้รับรองว่าแคล้วคลาด วัดพระใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ไม่แปรผัน ของเงินทองความรักก็สมหวังอ้อนั่งหย่อนขาชมวิวแม่น้ำโขง Unseen Thailand ซื้อผ้ามัดหมี่ผ้าขาวม้าและหมอนขิดภูมิปัญญาประดิษฐ์ไปฝากให้คนใกล้ชิด ตลาดอินโดจีนมีสินค้ามากกว่าที่คิดทั้งผ้าไหมผ้าทอถ้วยชามและเซรามิก ไปภูผา
แล้วซื้อ แกทำอะไรอะ
หาตั้งนานนึกว่าไปไหน นี่หวานไปแล้วนะ ไปไหว้พญาศรีภุชงค์มุกดานคราชกันเนี่ยเตรียมไว้ให้หมดแล้ว
เป็นไงพุทธได้อะไรมาบ้าง
ก็ ค่อนข้างได้เยอะเลยครับผม ถึงแม้ว่าผมจะ ไม่ได้รู้เรื่องราวในอดีตของคุณตาคุณยายนะครับ แต่ ผมก็ สัมผัสถึงความรักของท่านทั้งสองผ่านพวกสถานที่อะไรอย่างนี้ได้ครับ
งั้นดีเลยค่ะ พรุ่งนี้ไอจะพาไปเที่ยวบ้านภูไทยที่หนองสูงค่ะ
เดี๋ยว มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพุชเลยนี่
เกี่ยวครับ เพราะว่า เท่าที่ทราบจากข้อมูลนะครับ ชายไทยที่แต่งงานกับสาวเวียดนามแล้วไปอยู่อเมริกามีรายชื่อจำนวนหนึ่งครับ
จริงเหรอครับ แล้ว อย่างนี้มีตาสิงห์ไหมครับ
ไม่ระบุแน่ชัดนะครับ แต่ทราบมาว่าเป็นชาวภูไทยหนองสูงนะครับ
ดีเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปเลยครับ
มุกดาหาร คอยสิพาเจ้าไปมุกดาหาร ของแซ่บๆมี
ถึงผมจะไม่ทราบแน่นอนว่าคุณตาสิงห์เป็นชาวภูไทยจริง ๆ หรือเปล่า แต่ผมก็สุดแสนจะประทับใจครับ ในการต้อนรับที่แสนจะอบอุ่นของชาวบ้านที่นี่ ผมไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมคุณตาถึงเลือกที่จะไม่ไปจากที่นี่ อย่าว่าแต่คุณตาจะจากที่นี่ไปเลยครับ แม้กระทั่งตัวผมที่มาเพียงแค่ชั่วคราว ผมยังรู้สึกใจหายเลยครับที่ต้องจากหมู่บ้านที่แสนจะอบอุ่นแห่งนี้
รักกันให้นานๆ อยู่ดี
ก็เป็นเรื่องราวความรักนะคะที่สุดแสนโรแมนติกค่ะของหนุ่มไทยกับสาวเวียดนามนะคะแล้วก็เธอก็มาพบรักกับหนุ่มสิงห์ค่ะ ฟังดูแล้วว่าเป็นความรักที่โรแมนติกนะคะแต่จริงๆอ่ะเรื่องราวของเธอและเขาอ่ะเป็นความรักที่สุดแสนจะเศร้ามากๆเลยอะค่ะเขาและเธออ่ะต่างก็รักกันมากแต่จำต้องพรากจากกันค่ะก็เหตุผลการเมืองอย่างที่ทุกท่านน่าจะพอทราบกันอยู่ละค่ะเพราะว่าตอนนั้นน่ะเราไม่ยอมรับเขานะคะก็ต้องผลักดันสาวฮาเนี่ยออกไปอยู่ประเทศที่3ค่ะซึ่งน่าเศร้ามากเลยหนุ่มสิงห์ไม่สามารถตามไปได้ค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนไทยแล้วที่สำคัญนะคะหนุ่มสิงห์เนี่ยเป็นคนที่รักเมืองมุกดาหารมากๆเขาไม่ยอมทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนไปแต่จำจะต้องให้คนรักไปมีอนาคตที่ดีขึ้น ก็เลยทำให้เขาต้องแยกจากกันทั้งที่รักกันจนเหมือนตายแทนกันได้เลยล่ะค่ะ แต่สุดท้ายเลยนะคะหนุ่มสิงห์ถึงเขาจะแยกจากสาวฮาไปนะคะ เขาไม่มีคนอื่นเลยค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวความรักสุดแสนโรแมนติกของหนุ่มสิงห์และสาวฮานะคะขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่มาร่วมกันฟังนะคะขอบพระคุณค่ะ
ความรักของคุณตาสิงห์กับคุณยายฮาของผม ปัจจุบันกลายเป็นนิทานรักโรแมนติก มันช่างเป็นกลยุทธ์ภูมิปัญญาของชาวบ้าน ที่สามารถถ่ายทอดเรื่องราวความประทับใจผ่านนิทาน เล่าขานผ่านกาลเวลามาตั้งนาน มันอาจจะถูกแต่งเติม หรือดัดแปลงไปบ้าง แต่แก่นแท้ของมัน ยังคงอยู่ แก่นแท้ที่ทำให้ชีวิตของผมเนี่ยมีความหมายทำให้ผมภูมิใจที่มีรากเหง้าเป็นคนไทย ได้เกิดความประทับใจเมืองมุกดาหาร
มุกดาหาร คอยสิพาเจ้า
ได้มิตรภาพที่ดีของเพื่อนต่างถิ่น หรือแม้กระทั่งน้ำใจที่อบอุ่น ของชาวพื้นเมือง และความงดงามของธรรมชาติที่ใครได้มาเยือน แล้วไม่มีวันจะลบเลือนออกจากใจได้
มุกดาหาร พาไปท่องเที่ยวมุกดาหาร มุกดาหาร มุกดาหาร คอยสิพาเจ้าไปมุกดาหาร พาไปท่องเที่ยวมุกดาหาร มุกดาหาร มุกดาหาร คอยสิพาเจ้าไปมุกดาหาร ของแซ่บๆมีเต็มมุกดาหาร พาไป
และแน่นอนครับ อีกไม่นาน ผมจะกลับมาเยือนมุกดาหาร อีกครั้ง
มุกดาหาร คอยสิพาเจ้าไปมุกดาหาร ของแซ่บๆมีเต็มมุกดาหาร พาไปท่องเที่ยวมุกดาหาร มุกดาหาร อยากให้ทุกท่านมาเยือนอีสานบ้านเฮา มุกดาหารมีของดีจะเล่า มีผลไม้อาหารต้องมากมาย ที่ท่องเที่ยวทำให้คุณนั้นผ่อนคลาย มุกดาหารเมืองแห่งพญานาค ใครมากราบไหว้รับรองว่าแคล้วคลาด วัดพระใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ไม่แปรผัน ของเงินทองความรักก็สมหวังอ้อนั่งหย่อนขาชมวิวแม่น้ำโขง Unseen Thailand ซื้อผ้ามัดหมี่ผ้าขาวม้าและหมอนขิดภูมิปัญญาประดิษฐ์ไปฝากให้คนใกล้ชิด ตลาดอินโดจีนมีสินค้ามากกว่าที่คิด ทั้งผ้าไหมผ้าทอถ้วยชามและเซรามิก ไปภูผาแทบแล้วดูตะวันขึ้นฟ้า ต่อน้ำตกตาดโตนไปเลยอย่ารอช้า